รีวิวไม้ตียุงครับ ไม้ตียุง ทู in วัน ไม่ต้องกวัดแกว่ง ตามยุงแล้วครับ ตั้งไว้เฉยๆ เปิดไฟล่อ ยุงก็บินเข้ามาเองครับ เอาเข้าไป ยุงอย่างเยอะ ช่วงนี้ยุงลายชุมครับ ยืนนิ่งไม่ได้ครับ ต้องมีตัวช่วย เวลาทำงานทำกิจกรรมอะไรในบ้านนอกบ้านครับ เอาไปตั้งไว้ใกล้ล่อยุง ยุงบินเข้ามาใกล้ โดนช็อตตายหมดครับ ไปดูใกล้ครับ นะครับ มันจะมีฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จ นะ เป็นแท่นชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ยุงบินเต็มเลย ข้างหลังจะมีรู ยู เอส บี จะมีสายแถมมาให้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด อันนี้ถ้าเป็นระบบกดเองก็ เปิด on ล็อกที่หนึ่งครับ อันนี้ on ล็อกที่สอง มันจะมีไฟล่อยุงครับ ถ้า on ล็อกที่หนึ่ง อันนี้เราก็กดเอาครับ ไม่ต้องปัด ไม่ต้องตบตียุงแล้วครับ สุดยอดครับ